ณ ใต้มหาสมุทรมีสัตว์กลุ่มหนึ่งเป็นเพื่อนกัน ตอนนี้พวกเขาอยู่ชั้นม.6 กำลังเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัย พวกเขามีเป้าหมายที่จะเข้ามหาลัยโอเชียนยูนิเวอร์ซิตี้ที่เดียวกันนั้น จึงนัดรวมตัวกันอ่านหนังสือ
พรุ่งนี้ไปติวกันไหมเพื่อน
อะไรนะ วันไหนนะ
พรุ่งนี้ไง
ไปกี่โมงอะ
ไปประมาณ 10 โมงที่ห้องสมุดโรงเรียนอะ
ไปจริงปะ
ไปจริงดิ
late กี่โมงอะ
ไม่มี late ครับ late โดนตบ
โอเคเพื่อนเจอกันเจอกัน
ไปไป let's go วันต่อมาณห้องสมุดของโรงเรียน
ไม่มีใครมาเลยอ่ะ
งั้นเรานั่งรอเพื่อนกันก่อนแล้วกัน
โอเค
Later.
สวัสดีทุกคนมานานกันหรือยัง
ยัง
Few moments later.
เฮ้มาแล้ว
ผม
มานานมากเลย
สิงโตทะเลมายัง
20 minutes later.
สวัสดีเพื่อนๆเรามาแล้ว
1 hour later.
เหลือใครยังไม่มา
3 hours later. 6 hours later.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
ดีจ้าเพื่อนๆเรามาแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดห้องสมุดนะ
และหลังจากนั้นมาน้ำได้ไปเปิดห้องสมุดให้กับเพื่อน
เราจะเริ่มติวอะไรก่อนดี
งั้นเราเริ่มจากวิชาง่ายๆก่อนดีไหม
เอาเป็นคณิตดีไหม ง่ายดี
ๆ คณิตมันไม่ง่ายนะ
แค่ diff integrate เฉยๆเอง ชิว
รู้แต่สมการ x y z อะดิ
โอ้โหกระจอกเกิน
อ้าวพูดอย่างนี้มันก็สวยดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
และหลังจากที่ติววิชาคณิตไปได้สักพัก กระเบนก็ได้พูดขึ้นว่า โอ้ย เหนื่อยอะขี้เกียจแล้วไม่อยากติวแล้ว
เราด้วย
แต่ถ้าไม่ติววันนี้ก็จะไม่มีเวลาติวแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอกเหลือตั้งหลายวันเนี่ย
แล้วแต่เบนเลยเรื่องของเบน
ณวันสอบวิชาคณิตศาสตร์ ปรากฏว่าผลคะแนนของสิงโตและกระเบนไม่เป็นเหมือนดังที่คิด เฮ้ยทำไมคะแนนมันออกมาน้อยจังเลยอ่ะ
จริงด้วยฉันก็น้อย
ก็พวกแกไม่อ่านหนังสือเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพวกเราช่วยเอง
หลังจากที่พวกเขาได้ติวกันอีกครั้ง วันเวลาก็ได้เลื่อนผ่านไปจนถึงวันสอบวันสุดท้าย
เป็นไงบ้าง everyone ทำได้ไหม
ทำได้
แล้วก็เป็นกับสิงโตทะเลน่ะทำได้ไหม
ทำได้สิ ทุกคนช่วยกันติวขนาดนี้ วันประกาศผลสอบได้มาถึง ทุกคนได้ติดมหาลัยที่ตนเองได้ใฝ่ฝันเอาไว้
พวกเรามาพยายามเรียนให้จบพร้อมๆกันดีกว่านะเพื่อนๆ
เราจะสู้ด้วยกัน
ณ มหาลัยโอเชียนยูนิเวอร์ซิตี้วันเปิดเทอม
เฮ้ย เราจะรู้ได้ไงว่าเราเรียนตึกไหนอะ
ใจเย็นๆ เปิดดูในแอปมหาลัยก็ได้
งั้นเรารีบไปเรียนกันเถอะ วันแรกเดี๋ยวจะสายเอานะ
ห้องเรียนวิชาแรก วิชาแคลคูลัส
นี่ก็ผ่านไป 20 นาทีแล้วเพื่อนยังไม่มาอีกเหรอ
เราว่าเพื่อนหลงทางหรือเปล่า
Later.
ตึกใหญ่มาก หาห้องไม่เจอเลยเนี่ย
เช็คชื่อยัง
ยังอ่ะ เขาเช็คท้ายคาบ
แล้วเรียนถึงไหนกันแล้วอ่ะ
เพิ่งเริ่มบทที่หนึ่งเอง
หลังจากที่ปรับตัวเข้ากับมหาลัยได้แล้ว เพื่อนๆก็ชวนกันมาติวด้วยกัน
เพื่อนๆไปติวกัน
ที่ไหนดีล่ะ
ไปห้องสมุดกันไหมมันดูใหญ่ดีอ่ะ
โอเค เดี๋ยวจองห้องให้นะทุกคน
กูไม่ไปนะเพื่อน
ทำไมวะ บิดอีกแล้ว
กูขี้เกียจอ่ะ
แล้วแต่โตเลย
ทุกคนติวกันจนใกล้ถึงวันที่สอบ ยกเว้นสิงโตทะเล สิงโตทะเลนั้นสามารถทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเตะบอล เล่นเกม ออกไปเที่ยวคาเฟ่ แต่สิงโตนั้นไม่สามารถทำได้อยู่อย่างเดียว นั่นก็คือการอ่านหนังสือ
สิงโตทะเลจะไม่มาติวบ้างหรอ มันใกล้สอบแล้วนะ
ชิลเพื่อน
ถ้าเกรดออกไม่ดีก็ตัวเองทำนะ
ไหวสบายเพื่อน
วันสอบปลายภาควันแรก ในขณะที่กำลังทำข้อสอบ
โอ้ยข้อนี้ตอบอะไรเนี่ยทำไม่ได้เลยลุงนี้เราไปติวกับเพื่อนดีกว่า โอ้โหเซ็งเลย
หลังจากที่ทำข้อสอบเสร็จ ทุกคนก็ได้ออกมานอกห้องสอบ
ข้อสอบโคตรง่ายเลยอ่ะ
จริง ออกตามที่อ่านเลย
เพื่อนเราทำไม่ได้เลยอ่ะ
ก็เพราะแกไม่ยอมมาติวกับพวกเราไง
ยังเหลืออีกหลายวิชานะ มาพยายามกันอีกกันเถอะ
หลังจากนั้นสิงโตทะเลก็ได้พยายามอย่างหนักในการกลับมาติวหนังสืออีกครั้งหนึ่ง วันสอบปลายภาควันสุดท้ายของ Ocean University
เป็นไงบ้างสิงโตทำได้ไหม
ได้ดิ ครั้งนี้เราไม่พลาด
วันเวลาก็ได้ล่วงเลยมา 4 ปี ทุกคนนั้นต่างเติบโตตามเส้นทางของแต่ละคน พวกเขาผ่านทุกข์ผ่านสุขมานับครั้งไม่ถ้วน
จบแล้วทุกคน
จบสักที
อย่างนี้ก็แสดงว่าเราจะไม่ได้เจอกันแล้วใช่ไหมเพื่อน
เออจริงด้วยไม่อยากแยกกันเลย
งั้นเอางี้ไหมทุกคน วันข้างหน้า ถ้าเราประสบความสำเร็จ เราจะกลับมารวมตัวกันที่มหาลัยแห่งนี้กันไหม
ได้เลยเรามาสัญญากัน
วันเวลาได้ล่วงเลยไป ทุกคนได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานตามที่ตนเองวางเป้าหมายเอาไว้ และเรื่องราวของเหล่าฝูงสัตว์น้ำก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ และนิทานเรื่องนี้ก็ได้สอนเราไว้ว่า
การไม่ขี้เกียจจะนำพาความสำเร็จมาให้เรานะทุกคน